ครับสำหรับหน้างานนี้นะฮะก็เป็นงานกดเข็มนะครับเป็น i18 นะครับยาว 7 เมตรนะครับก็สำหรับการกดเข็มในส่วนของตัวกำแพงกันดินนี่นะครับเราจะกดทุกระยะ 1.35 เมตรนะครับก็เป็นเข็มยาว 7 เมตรนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเข็ม i18 ยาว 7 เมตรแล้วก็ยาว 5 เมตรนะครับที่เราสั่งเข้ามาทีเดียวเลยนะครับเตรียมพร้อมกดภายในวันเดียวจบ นะครับแล้วก็ในส่วนของเข็มสเตย์นะฮะก็จะเป็นเข็ม i18 นะครับยาว 5 เมตรนะครับ เราจะกดทุกระยะ 3 เมตรนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับหน้างานตามที่เห็นนี่ก็วันเดียวกดเสร็จนะครับ สำหรับ คุณผู้ชมคนไหนนะครับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากที่จะทำกำแพงกันดินป้องกันดินสไลด์นะครับอย่างหน้างานนี้นะครับ ก็ติดต่อผมและทีมงานได้นะครับที่เบอร์นะครับ 0818690878 นะครับเบอร์ 0818690878 โทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับยินดีรับใช้ครับ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ